สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ 4 ธันวาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ราคาทองคำนะคะก็ปรับตัวขึ้นค่ะ ซึ่งได้รับปัจจัยหนุนมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ เนื่องจากความคาดหวังของการเร่งผลักดันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากข่าวที่บริษัทไฟเซอร์อินนะคะ จะมีการจัดส่งวัคซีนต้านไวรัสโควิด-19 เพียง 50 ล้านโดสในปีนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ลดลงกึ่งหนึ่งเร็วทีเดียวนะคะ จากการที่คาดการณ์ว่าจะมีการจัดส่งวัคซีนจำนวนประมาณ 100 ล้านโดสค่ะ ซึ่งก็เนื่องจากปัญหาทางด้าน supply chain นะคะ รวมถึงการขนส่งค่ะ ที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะทำให้การคาดหวังของการฟื้นตัวเศรษฐกิจยังคงไม่เร็วมากนักค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะสหรัฐมีการเปิดเผยการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 480,000 ตำแหน่งค่ะ และอัตราการว่างงานเดือนพฤศจิกายนค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าลดลงสู่ระดับ 6.8% ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับตัวขึ้นค่ะ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,825 และมีแนวต้านที่ 1,850 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มแข็งค่า ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 26,000 ถึง 26,400 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ